รีบ
เอาถ่ายบัตรทั้งทีทั้งชีวิตใช่ไหมนี่
โอ้โห
ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
นี่แหละครับ
ไม่ได้เอาไปโชว์ใครหรอก
บัตรประชาชนใบแรกของน้องนนท์ครับ
โชว์ตำรวจ ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ไม่ก็ บัตร
เฮ้ยทำไมมัน
เปลี่ยนเป็นนายเฉยๆไง
เฮ้ยทำไมมัน
อ๋อเปลี่ยนเป็นนาย
ทำไมมันรูปหล่อจังวะ เฮ้ย
บอกเขาว่าพี่เอาขาวๆหน่อยเลย
เอ๊ะ
เอาขาวๆหน่อย
ขอได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้แล้ว
เอาผีบา
บอกคนถ่ายภาพบอกขาวๆหน่อยนะว่างี้
ชื่อว่าอะไรนะภูริศ ภูริศ เอาทำไมนอนนามสกุล
แม่เปลี่ยนแล้ว
ภูริศแนนแนนเมืองบ่
แมนเมือง
แมนเมือง ไหนมาไหนมาเบิ่งเนี่ย
ปกติไม่ใช่จารัตเหรอ
น่ารัก
ไหนดูหน่อยสิ
อย่าให้ เอฟ ซี เห็นมันไม่ดี
ก็ดูหน้า
เอา นู่น เราไปทำอะไรไม่ดีแล้ว
พี่ปิดไว้แล้ว
เอาไปเลยนะครับใครจะเอาไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรก็เอาไปเลยนะครับนี่
โอ้ย
รออยู่โอ้บางอย่างรอไหม
แล้วพี่จุก
เฮ้ยลืมดูว่าจะดูความสูงเท่าไหร่นะ
เอาโชว์สาวนุ่นหน่อย
เขาสูงอะไร
ไม่เห็นโชว์สาวนุ่นเลย
ความสูงได้ไงไม่เห็นเหรอในใบบัตรประชาชนอะสูงเท่าไหร่
ยังอยู่บ้านนู้น
ข้างบนหัวเหรอ
ตรงไหน อ๋อ
เลขอะไร
เกินร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้ ใบแดงแน่ๆ
ทำอะไรก็ถ่ายคลิปกันเล่น
เฮ้ยขวาไปแล้วครับ
ผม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 ไปเบิร์ใช่ไหม
รถรถมีรถค่าเท่าไหร่
เออ
นั่งก่อนค่ะอายุยี่สิบเจ็ดเอ้ยอายุเกิน
อ้าวหัวเราะใหญ่เลยครับฝั่งนู้น
เออไม่อยากหรอกด้านหลัง
เหรอ แล้วนนท์บอกว่าไง
บอกว่าอ๋อเพิ่งสิบห้าครับแล้วตกใจ
เหรอ
เป็นไงนุ่น
หน้าหน้าหน้าขึ้นอืดเลยใช่ไหม หมดแล้วเหรอ
เก็บแล้วครับ ฝั่งนี้ก็แซ่บหลายครับ น้องนนท์ไม่กินปลาร้าครับ ก็เลยได้แต่นั่งมอง นุ่นตักป้อนนี่นุ่น เออนิดเดียวนิดเดียว เอานิดเดียวนิดเดียวนนท์
เป็น
ทำไมกินไม่เป็นเกิดมาไม่เคยกินส้มตำเลย
เออ
เออถ้ากินไม่เป็นไม่ต้องรักกันเลย
เอ้ย <laughs> เป็นไง
ตายนี่กินปลาร้าน่ะ เออ
ตายแท้ตายตาย
เป็นไง อร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เองเอาเป็นตัวมานะเจ๊จ๋าวิ่งในนี้เลย
ทำไมอะเจ๊จ๋ากลัว
เจ๊จ๋ากลัวปลาร้า
ใช่เหรอ
ต้องเอาเป็นตัวมาป่ะ
จริงบ่เจ๊จ๋า จริงบ่
ใส่ TikTok เป็นยัง